โอ้เสียงผู้ใดเนาะจอแจจอแจอยู่หลังบ้านนี่เนาะใช่ล่ะโอ้แม่นอีหลีอ่ะได้ยินแต่เสียงอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับว่าซั่นว่า
โอ้ยมาเบิ่ง
มาเบิ่งหยังอ่ะ
มาเบิ่งพระเอกเบล
เป็นหยัง
ปลุกเพิ่น
ฮะ
ปลุกเพิ่นกินข้าวกินน้ำนั่น
โอ้ยมาหาแต่กินเนาะว่ามันผู้ใดได้ยินคือว่าปลาแห้งปลาแห้งก็เลยถือมาให้ซะเด้อนี่
โอ้ยมา
โอ้ย
โอ้ย
พอละดีใจเบิดได้ยินว่าปลาแห้งปลาแห้ง
คนละแหง
ผู้ใดอันได้ยินคือว่าผู้ใดสั่งปลาแห้งปลาแห้งซะเด้ก็เลยถือมาให้
บ่
โอ้ยได้ยินว่าปลาแห้งได้สามถุงว่าซั่น
โอ้ย นี่เราฝากพี่น้องนี่เราสร้างให้
โอ้ยหาแดกดาก
พี่น้องเด้อผู้ใดสนใจไปแห่ง
เนี่ย เดี๋ยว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 อันเจ้าห้องหาปลาแห้งปลาแห้งสามถุงนี่บ่ทันได้ซื้อปานใดเด้
บ่ครับ
โอ้ยเบิ่งติล่ะ
เด้อผู้ใดผู้น้องสนใจไปแห่งนะครับโทรสั่งได้เพิ่นยังเหลืออ้ยู่เด้เนี่ย
โอ ยเรียบร้อยเลยข่อย
เนี่ยเนี่ยโกดังกะเหลียครับ เนี่ย
ปานนี้ได้ยินว่าปลาแห้งปลาแห้ง
บ่
สามถุงสามถุงว่าซั่นก็ถือออกมาให้แม่
บ่ถามมาไปแห่งโอ้ยน้ำเด้เราสิทอดไปแห่งกินเนาะ
โอ้วางซั่น
ครับ
เออปาดโธ่เสียออกมา
ยามใดเราสิทอดไปแห่งกินเนาะซั่นเนาะ
เรื่องกินไว้ใจออกอีหลีตัวเนี่ยเออเอาถือซะว่าเป็นโฆษณาปลาแห้งไว้นำ
แม่นครับโอ้ ย หอมหอมมวย
โอ้ยสามถุงปลาแห้งได้มาไหมสี่สิบถุงกูน่ะ
โอ้สี่สิบถุง
เออ
สี่สิบถุงแถมถุงหนึ่ง
เอาสั่นบ่
แมนครับ
โอ้แถมอย่างเดียวเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ยรถอีหลิหยิบถุงแถมถุงหนึ่งไปเลย
เออ
ครับ
ไปจะได้อยู่สำนักงาน น้ำไหลบ่
สำนักงานน้ำไหลดิล่ะ
อยู่นี่น้ำบ่ไหลไม่ใช่ไดวะ
โอ้สงสัย
พระเอกเบียว
พอใจค่าน้ำบ่
พระเอกเออจานแม่นบ่ทันได้จ่ายค่าน้ำอยู่
มันเขามา
แต่ว่าแต่ค่าน้ำค่าบ้านก็สิมาฮอดแล้วนี่ค่าบ้านค่าไฟค่าน้ำมาแล้วเด้นี่
มันเขามาปวดเอาหมอไปแล้วจี
จังว่าเด้อบ้านนี้เด้อ
นอนบ่นอนบ่ลุกไหลเขามาเก็บค่าน้ำนอนบ่ลุกเอาถอดเอาหมอไปอันตัว
โอ้ย เปิด เปิดไว้แต่เมื่อคืนบ่ไหลเลยน้ำนี่
เออ
ค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟสิมาแล้ว วันที่ห้านี่
เมียน
ครบรอบแล้ว
ครบรอบแล้ว
อืมตั้งแต่งวดก่อนพุ่น
ครับ
ตันเพราะว่ามือเขามาอยู่วันที่ห้าเดือนก่อน
โอ้
อืมมาในวันที่ห้าเดือนนี่
โอ้ยคันน้ำพ่อแม่พี่น้องก็ซอยซื้อปลาแล้วในเด้อเราไปจ่ายค่าน้ำเนี่ย
จะโอ้ โอ้สั่นเลยติ
ครับ
เออเอาไปแหง
ปลาแห้ง
เออ มีอยู่สี่สิบกว่าถุงบ่ได้บ่ได้อืม
แม่นครับ ซื้อสิบแถมหนึ่งไปรถ
เอาสิมื้ออื่นมื้ออื่นมันว่ามื้องาน
แม่นครับ
เออไล่สด เอาสิมีหยังฝากพี่ต้อนน้อง เพราะว่าพี่น้องเพิ่นสิมาเยี่ยมมายามหลายได้มื้ออื่นเด้
โอ้
อืม
ฝากพี่น้องเด้อครับเบือนมาเบิ่งเวทีใหญ่ครับ
อืม อืม
เบิ่งเวทีศิลปินก็สิไปนอนครับ
อืมนะมื้อที่สิได้สิไปนอน
ครับ
หมายถึงอีหยังบ่
โซ่เวทีครับ
โซ่เวทีเออนอนแล้วบ่เอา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 โอ้ยมุกอีหยังของเจ้านี่มุกอีหยังเนี่ย
โอ้ย โซ่เวทีอลังการไหมครับ
แล้วศิลปินไปนอนมันเกี่ยวหยังบ่เนี่ย
ศิลปินไปนอนก่อนเอาโซ่เวทีไปก่อนไหม
โอ้ยเราจะบอกเรื่องอะไรมุกอีหยังอีกมุกกันมุกจังไดจะมาพาให้เครียดคักแต่บัดนี่โอ้ยเบลเบลเบลมาซอยไหนเบล
ผมบ่เกี่ยวผมบ่เกี่ยว
โอ้ย บอกว่าฝากพี่ต้อนน้องให้พากันมาเบิ่งน้ำกันหลาย ๆเด้อมาเบิ่งหน้าเวทีโอ
โอ้ครับครับฝากพี่ตอนน้องเด้อครับ วันที่ส้องครับซื้อหนึ่ง
ย
ครับ
แถมหนึ่งครับ
อิหยังอีกบัดเนี่ย
ไปเลยครับ
ครับผมศิลปินก็เลยไปนอนก่อน
ไปอีกแล้วเออไป
บอสชื่อหนึ่งแถมหนึ่งคือซื้อกลุ่มเพชรลำพื้น
เออ
ได้เบื้องหัวเสียงอีสาน
โอ
คุณแม่นกน้อยอุไรพรพร้อมด้วยทีมงานลูกๆเพิ่นครับ
้ อืม อ
หน้าหืนาว
ม อืม
แม่นครับ โดยเฉพาะถ้าหนาหนาวนี่แห่งที่บรรยากาศครับหลังเวทีครับ
เออหน้าหนาวบอกหน้าหนาวไม่เราบอกหน้าหนาวอืม
ผิงไฟครับ โอ้ยเนาะ
โอ้โอเคเอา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 
ครับผม
อะไรครับพี่น้องก็คือว่านั่นแหละครับพี่น้องมืออื่นนะครับวันที่สองนะครับเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิด
มือ แมนครับ
EP พิเศษ เวทีใหญ่เวทีใหม่พร้อมออกงาน
ครับ
เวทีปีนี้คือเวทีนี้นะครับพี่น้องถามมาเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใดสิใหญ่ปานใดพี่น้องนะครับมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับผู้ใดมาบ่ได้
แมนครับ ครับ
ก็ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิด
ซื้อบัตรครับร้อยสิบเก้าบาท
อืม นั่นจังซั่นล่ะบัดยามข่อยเว้าเข้าไปน้ำข่อยของน้อง
ครับ
บัดยามปล่อยเว้าเองก็จักเป็นหยังบาดเนี่ย
ร้อยสิบเก้าบาทนี่คุ้มครับ
เออ
วิธีการซื้อบัตรนี่ซื้อจั่งใด
เวทีไง
เออเอาเอา
วิธีไหมวิธีการซื้อบัตรไหม
เอา เอา
เวทีการซื้อบัตรบ่ครับ
เออ
พี่น้องส่งสลิปไปที่หมอลำเพจเพชรลำพืน
โอ้
เออส่ง
ครับ
ส่งสลิปเลยบ่
สลิปไปจักจักไหนบ่ทันฮู้เรื่อง
ส่งสลิปคือว่าโอนเงินไปของ
บ่ทักไปก่อนบ่บ่ทักไปถาม
เออบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเลยว่าจักเบอร์เลขบัญชีอยู่ไสสิส่งสลิปไปอย่างเดียว
กสิกร กสิกรครับ
เออ
พิรบี
เอาจังซี่ เอาง่ายๆ
ครับ เอาง่ายๆครับ
ยามบอกพี่น้อง เออ การซื้อบัตรจองตั๋ว
ครับแม่น
อ่า จากซื้อบัตรกลุ่มปิดให้พี่น้องทักไปโลดเพจหมอลำเพจลำเพลิน
เพจลำเพื่อนโอ้แน่
เฟซบุ๊กเพจหมอลำเพจลำเพลินว่าซั่น
มีบ่ทักครับส่งสลิปไปก่อนเลย
ซื้อบัตร
อืมส่งสลิปไปก่อนเลย
ซื้อบัตร โอ้ซื้อบัตรกูปิดพี่น้องมาสิเห็นบัตร
ก็แล้วแต่เพิ่นตัวนั้นเพิ่นสิทักไปหาแอดมินสิตอบเอาดอกสิคุยกันเอาดอกซั่นเด้
โอ้ครับ โอ้
เออ แม่นเอาบอกหมายเลขบัญชีบอกอิหยังเพิ่นก็เพิ่นลางคนเพิ่นก็จื่อบ่ทันเพิ่นจดบ่ทันคือเก่าเพราะฉะนั้นแล้วบอกพี่น้องว่า
แม่นครับ เดี๋ยวเพิ่น ครับ
ทักเข้าไปในเพจหมอลำเพจลำเพลิน
เพจ หมอลำเพจลำเพื่อนเพิ่นก็สิส่งหมายเลขบัญชีให้ดอกครับ
เออเพิ่นสิจัดการเองดอกตัวนั้นเพิ่นมีแอดมินดูแลอยู่ซั่นเด้นั่นเอาง่ายๆจังซี่เด้อบัดนี้เด้อ
ครับ แม่นครับ
เออบ่แม่นว่าอันซื้อบัตรจะได้พี่น้องส่งสลิปเข้าไปส่งสลิปไปเสียอีกหมายเลขบัญชีก็บ่ทันมีอยู่ ประมาณนี้เนาะ
แม่นครับโอ้ยพี่น้องซื้อทุก
เออเอาไปแฮง เออ
EP พี่น้องฮู้อยู่แล้วล่ะครับ
นั่น
ก็ขอ EP
ผู้เว้าถึงว่าผู้เพิ่นบ่ทันเคยซื้อเออ
โอ้แม่นแม่นครับ
เจ้าก็ต้องแตกแจงมานำเนาะเออเอาโอเค
หลังจากที่พี่น้องเข้ามาในกลุ่มปิดแล้ว
ครับ
อ่า
ศิลปินก็สิไปนอนนะ
อ่าศิลปินก็สิไปนอน โอ้ยอีหยังเนี่ยมาแต่ไสอีกมุกนี่โอ้ยผมเงาหัวเลยว่าโดเรมอนไว้ไหม <laughs> จังไหนก่อคือว่าจังไหนก่อวันที่สองนี่คือจังว่าเมอันเมแอก็สิมาเด้
โอ้
แม่นครับ
เออ
นี่ไง
แฟนคลับ FC เพิ่นบินมาแต่เมืองนอกพุ่นเด้
โอ้ขอบคุณ
แม่สิมาจอบครับ
เพิ่น
แต่ว่ามื้อเช้าแปลกอั่นผมเข้าไปสิทักหาแม่ว่าอั่นไปเอ่ยบอกว่าเดินทางปลอดภัยเด้อครับผม
เออ เออ อา
แล้วว่าเฟซเรามันคือทักหาบ่ได้มันมันปิดกั้นหรืออิหยังจักอย่าง
อืมปิดกัน
บ่ยมันเพิ่นอันขึ้นเครื่อง
โอ
เออเพิ่นขึ้นเพียง
้
ขึ้นเครื่อง
แม่นบ่ครับ
ครับ
อืม
ก็คือมันไม่สามารถไอ้
ธรรมดาแหละ
ส่งข้อความให้เพื่อน
การเดินทาง เราสิมาจอบเนาะว่าเราเปลี่ยนเฟซใหม่ละติบัดนี้เราสิมาจอบแล้วนะ
แล้ว
สงสัยครับสงสัย
เอาไปแหง
ครับ
ขายไปแหงให้แน่เนี่ย
นี่ครับ
อืม อ่า
ถุงละหนึ่งร้อยบาทสิบถุงฟรีหนึ่งถุง
อ่า โอ้ซื้อสิบถุงแถมถุงหนึ่ง
แมนครับ
โอ้ยมาเป็นตะลูปแต่เนาะข่อยเด้เนาะ
คุ้มเกินคุ้ม
<laughs> พี่น้องอยากได้เป็นของฝากของต้อนหรือว่าอยากได้ไปรับประทานหรือว่าพริกให้เบิ่งดูข้างหลังเออขายของจังได้บ่พริกไปพริกมาอยู่สองถุงสามถุงถือขึ้นมาพร้อมกันพริกตัวลูกพี่เออ
แมนครับ
โอ้ยเนาะบอกสุแนวเลยเนี่ยมันยามกินคือยังบ่บอกยากคือจังใส่บำบำโลดนั่นเด้อเออ
นี่ครับ
เนี่ย มีหลายรุ่นหลายไส้นะครับปลากะ
ใหม่จากรสสดจากเตาครับ
อืมปลากะแผงหนึ่งก็มีประมาณห้าหกตัว
ครับ แม่นครับคุ้ม
เออแผงหนึ่งประมาณห้าหกตัวนะครับ ถุงหนึ่งก็มีหกแผง
ๆแม่นครับ
อ่า
กินกับตำมะฮุ่งเข้ากันขนาดครับ
อืม
พี่น้องตำมะฮุ่งมาแซ่บพี่น้องสั่งปลาเด็กจานร้อยไปอีก
ปลาแดกก็มี เอ
แม่นตำเข้าไปโอ้ยครบสุด
อ ดึกเลยใส่ปลาแดกบัดนี่นี่บ่ตั้งอยู่นี่บ่
ครับ
โอ
ทั้งกินทั้งฉีก
้ เสีกพร้อม
ครับฉีกความกินความ
เสีกปลาแดกเนี่ย โอ้โถเอา
นี่ครับ ตำมะฮุ่ง
อันนี้คือ ปลาแห้งถุงละร้อย
ครับ ลงลอยๆ
เออ หรือผู้ละคนเพิ่นว่า
โอ้ยอยากให้พี่น้องได้กินน้ำเด้เนาะนี่ครับ
แฟนคลับ FC ลางคนเขาเจ้าเพิ่นเฮ็ดจังซี่ตัว
แมน
แฟนคลับ FC ลางคนเขาเจ้าเฮ็ดว่า
กับ
อันจานลอย เสี่ยอ๊อก
ครับ
อันปลาแห้งมีจักถุง
โอ้
อ่าเอื้อย
แมน
หรืออ้ายสิซื้อให้สำนักงาน
อ่ะทักมาหา
อ่า เออก็มีเด้
ครับทักมาหาเฟซจ่าร้อยได้นะครับจ่าร้อยแมงวันโชว์
อื ม อ่าโอ้ยแมงวันโชว์อีกแล้ว แมงวันหัวเขียว <laughs> พวกเบียวง่วงเลย
ครับทักมาเลยครับเพจ
เออ
เฟซจ่าร้อยครับ
อ่าร้อยวันแมนโชว์
ครับ ร้อยวันแมนโชว์ครับ
เออหรือว่าร้อยแมงวันโชว์
ครับเปิ้นกันสิตอบพี่น้องเองครับ
เออ
นี่
เอา
เดี๋ยวผม
ครับ
ว่ากันไป
มีกันหนึงครับ
อันไหนอ่ะ
อันเสื้อแรกเราใส่เกือบสีขาวนะครับ
อ่า
อันนี้เกือบผมครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนเอาไปใส่รถ
อ่า โอ้เกือบขาดเนี่ย
แม่ง
เจ้าไปเลยติหัวหน้าเกือบนี่ไหม
เอ้า ได้
นี่แล้ว
บอยแล้ววันไป ไปบ้านผีแล้วลงเปลี่ยนกับผมครับ
อ๋อไปลงมา
ครับ
โอ้สรุปผู้ใดลงกันแน่เนี่ยเอาเอา
เดี๋ยวแต่พี่น้อง
เอาคลิปนี้ได้สาระอีหยังแน่พี่น้องครับกดหนึ่งมา
ครับบ่มีสาระหยังหนักเด้อพี่น้องแก
มีแต่ปลาแห้ง
ครับ อยากมานำเสนอ
คลิปนี้ได้สาระอีหยังแน่พี่น้องกดหนึ่งมาครับกดหนึ่งมา
ครับ คนนึงมา
โอ้ย
บ่มีสาระหยังเพียงอยากให้พี่น้องไปอยู่ในกลุ่มปิด
อ่าเชิญชวนพี่น้องเขากลุ่มปิด
ครับหลายๆ อาจเสียว่าเสียหยังก็ได้เกินห้าพัน
อืม
ครับ
ไม่ใช่หนัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเกินหาพันคืออีหยัง
บัตรฮอดห้าพันครับ
ตั้งหลักสักวันจังเว้าตั้งหลักดีๆใจเย็นๆเว้ามาสู่ฟังโอ้ยเว้ามาแต่แรงผมก็ปวดหัวน้ำเจ้าซะเด้
ฮอดห้าพันปุ๊บ ผมสิเปลี่ยนช่วงผมขึ้นจานร้อยเลยครับ
หาพันหยังอีก
ห้าพันบาทครับ
โอ้ย
ห้าพันปี
เอาจังซี่ การเว้านี่หนึ่ง
ครับ
พี่น้องครับ ในกลุ่มปิด อ่า EP นี่วันที่สองนี่
ครับ แมน
คันเพิ่นขายบัตรได้ห้าพันใบขึ้นไป
แมนครับ
เสี่ยอ๊อกสิมีหยังให้พี่น้องเบิ่ง
ตัดผมขึ้นจานร้อยครับ
โอ้ยข่อยเว้าเรียบเรียงให้เจ้าเว้าใส่ได้เดี๋ยวเนี่ยโอ้ยห้าแดกดากคนเดียวผมมาศูนย์แต่เนาะ
ว่าจะว่าไปแล้วกันพี่น้องฟังแล้วล่ะ
โอ้ยเนาะ
โอ้เจ้าเจ้า ไงมา
มันเป็นจังไดแต่ไหนมันเป็นก็เป็นทรงอย่างยากเลยนะเนี่ยเอ้าโอเคคันครบ
ครับ โอเค
คันครบ5,000ใบขึ้นเสี่ยอ๊อกสิมีหยังให้เฮ็ดให้เบิ่งเพิ่นเพิ่นว่าตัดผมแล้ว
แมนครับ แมน
มันก็ซ้ำบ่ได้บอกตัวมีหยังสิเซอร์ไพรส์พี่น้องอยู่ก็ว่าแต่ตัวไปตัดผมแล้วมันก็แล้วแล้วเว้ยเออ
ครับครับ เดี๋ยวพี่น้องถ้าฮอดหาพันปี
อืม
ห้าพันบาท
อืม
ผมสิจ่ายส่งผมขึ้นจ่ายร้อยเลยครับ
เออเอาสาระถือว่าเฉลย
ในมือนั้นเดี๋ยวถ่ายติดตามตอนต่อไปนะครับ
เออ ถือว่าเฉลยแล้ว
ครับ
นะครับเนาะผู้
ให้พี่น้อง
ผู้อื่นก็เจ้าสิโกนหัวก็เจ้าเสียหยังก็เรื่องของเจ้าเนาะ
แมนแมน
อืมให้พี่น้องเฮ็ดหยังมานี่
ให้พี่น้องซื้อบัตรทันทีครับ
เออ
พี่น้องอยากหัวขวัญเสียวอ่ะ
โอ้พี่น้อง
ว่าช่วงผมสิเป็นยังไง
พี่น้องอยากหัวควนเสียออกอืมบ่อยากหัวกระสัง
ครับ ครับ
โอ้ย พี่น้องกันเจียวเด้อเอาโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ครับเว้าน่วงหัวมวนกันเชิญชวนพี่น้องเข้ากลุ่มปิด
ครับ แมนครับ
นะครับมืออื่นนะพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ผู้ใดรุ่นหวยรวยลอตเตอรี่อยู่ก็ขอให้มันมันปังปังๆ
ครับ
นะครับหรือว่าผู้ใดจะได้ไปเฮียงก็ติ้งตองมา
ที่ตองมาได้ที่
อยากได้เสือ เดี๋ยวใจเย็นๆอย่าเฝ้าให้คอยเว้าจบก่อนเออ
เสีย
ผู้ใดอยากได้เสือ
เสีย โอ้
บ่ป๋าจักเทือ
ครับ
นะครับก็ทักไปที่ หมอลำเพชรลำเพลินนะครับผู้ใดจะได้ไปแหงกระทักมาทางนี้นะครับเอาเว้าบาดเนี่ย
ลำเพชรลำพืน ครับ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อวันที่
อืม
สองคือก่อนละครับ
นั่นเห็นว่ามันก็เกี่ยวไปมาคือเก่า
ครับ
โอ้ยดอกย่ามเฮาเว้าแล้วก็ใจเอ้ยจะเป็นเพิ่นคักบัดยามปล่อยให้เว้ากันจังซี่ล่ะพี่น้องเลย เออเอา
อย่าลืมนะครับอ่ะพี่น้อง
เออโอเค
จังถ่ายติดตามตอนต่อไป
เอาคือว่า อืม
ครับ
อืมคือว่าแล้วเนาะ
แต่อย่าลืมนี่นี่อีกครับ
เอาโอ้ยฮู้แล้วล่ะไปอย่างนั้น <laughs> กูมาสั่งเลยเนาะกินเขาวไปหมดเลย
เรียบร้อยแล้วครับ
ฮะ
เรียบร้อยแล้ว
คันซื้อแนวมากินกินน้ำอีบ่เนี่ย
ฮะ
กินน้ำอีบ่ซื้อแนวไป
จังติดตามตอนต่อไปครับ
โอ้ ยบ่ได้มาติดตามดอกกันซื้อมานำ
ว่าดิว่าดิฟ้านี่ไป อันนี้ส่วนไปกินด้วยได้เนี่ย
กินใส่อีก
กินเกี๊ยว
โอ้ยเตี๋ยวอีกแหละ
ไผชวนไผ
เนี่ย
ไปส่วนไปไปส่วนไป
ไผชวนไผ
เราส่วนผมครับ
เออ โอ้ยเนาะโอ้ยเอาเบิ่งยากคลิปนี่พี่น้องครับเอามวนซื้อโนเซลคือเก่านั่นล่ะสลาลาไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับมาอยู่ในกลุ่มปิดน้ำกันมืออื่นนะพี่น้องเด้อขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจ